สวัสดีครับ เรามาอยู่ใน can gmm Tv ซึ่งเกมนี้อันนี้ไม่ได้มาสอนเล่นเกมอะไร หรือไม่ได้มาเล่นเกมอะไร นี่เราจะมาสอน root ขั้นตอนแรกเราต้องมีอุปกรณ์2อย่างนี่
ก็ผู้ปกครองเขายังไม่เสร็จก็ต้องดู
นี่
ผู้ปกครอง
Super Zoo แล้วก็ Root Zenfone ซึ่งสำหรับอันเสิร์ตเท่านั้นนะครับ นี่เราเข้าไป Root Zenfone อันนี้ผม root ไปแล้วให้สิทธิ์นะครับ แป๊บนึงนะ อ๋อ อันนี้ไม่ดีกว่า ไม่สอน root ดีกว่า อันนี้เราเล่นไปแล้ว เราจะมาสอนเล่น Owt pet dragon ซึ่งแนะนำเกมนะครับ เพราะว่าเราอัดไปแล้ว แต่ว่าอันนั้นมีคนเล่นด้วยครับ แต่อันนี้มาเล่น อันนี้สอนเล่นนิดนึงแบบปิดเสียงก่อนนะครับ ปิดเสียงก่อน นี่มังกรผมจำได้ไหมจำได้ไหมจำกันได้ไหม นี่ครับจำกันได้นะคงจำกันได้ ขอให้โชคดีในการเล่น อันนี้โหลดใน Play Store นี่ถ้าเรากดที่ซอลกดแค่ครั้งเดียวนะครับ และเราลูบไปตัวที่ตัวมัน แล้วเราจะมีตังค์และเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเรามีตังค์แล้ว และเรามาซื้อเนื้อตรงนี้ที่เป็นรูปเนื้อ ให้อาหารมัน เรามีอยู่45อันนี้ 45 บาท เราซื้อไป นี่ อันนี้เลือดเราก็จะเพิ่มความหิวนะครับ ถ้าเราต่อสู้เลือดเราก็จะเท่านี้ ซึ่งเวลาเราเล่นเข้าไป เราเล่นอันนี้เก็บตังค์ได้ด้วย เพิ่มเลือดที่มันรูปหัวใจนี่ได้ นี่ น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ถ้าใครไม่เข้าใจก็ test the อะไรเนี่ย อ้าว ไม่ได้เฉยครับ ซึ่งเราก็จะเล่นตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะออกนะครับ เราจะไม่ใช้ตัวนี้แล้ว เราจะทิ้ง มังกร ทิ้งไม่ได้ครับ เราจะสร้างใหม่ ไม่เอาดีกว่า ใช้ตัวนี้แหละ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ผมต้องขอลาจริงๆครับ เพราะว่าอันนี้มาสอนให้ดูนะครับว่ากันเล่นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้อยู่ในปั๊มครับ ปิดก่อนนะครับ บ๊ายบาย